แจ้งความแบบนี้เลยถ้าโดนโกงประกัน เมื่อโดนโกงประกันแล้ว เราก็จะต้องเตรียมข้อมูลไว้นะคะเพื่อจะแจ้งความได้รวดเร็ว นอกเหนือจากเราจะต้องเตรียมเอกสารนะคะในการแจ้งความตามคลิปที่เคยลงไว้ค่ะ เตรียมข้อมูลนะเพื่อจะไปแจ้งความที่สอนอดังนี้เลยค่ะ หนึ่ง ไปสอนอที่เกิดเหตุสอนอนะเป็นพื้นที่ที่เรารูดบัตรหรือเราโอนเงิน สองนะคะ บอกตำรวจว่าต้องการดำเนินคดี ระบุไปเลยค่ะ แค่ลงประจำวันไว้นะไม่มีความหมาย สามนะ บอกว่าเราเพิ่งรู้ตัวนะว่าเราโดนหลอก ห้ามบอกว่ารู้มานานแล้วแล้วเพิ่งมาแจ้งความ เพราะว่าถ้าเกินกว่า เก้าสิบ วันจะดำเนินคดีไม่ได้ค่ะ สี่ แจ้งวันที่เวลาที่โอนเงินหรือรูดบัตรธนาคาร พร้อมหลักฐานการโอนเงินค่ะ เช่นสลิปเงินโอน ห้า เบอร์ติดต่อนะที่มิจฉาชีพมันโทรมาหาเรา เขียนวันที่แล้วก็ลำดับเหตุการณ์ เพื่อที่จะเล่าให้ตำรวจฟัง เช่น ทักไลน์มา รับใบเสนอราคา ส่ง Messenger มารูดบัตร แล้วก็ติดต่อไอ้คนโกงไม่ได้ เพิ่งรู้ตัวนะคะ เห็นข่าวนะคะ ก็เลยรีบมาแจ้งความค่ะ เจ็ด ถ้ารถเราเกิดอุบัติเหตุมีความเสียหายนะ มีค่ารักษาพยาบาล สามารถเรียกร้องให้มิจฉาชีพชดใช้ให้ได้ในศาล ตอนแจ้งความแจ้งด้วยนะคะ ว่ารถชนต้องการเรียกค่าเสียหายอะไรบ้าง ค่าเบี้ยประกันที่โดนโกง ค่าซ่อมรถ ค่ารักษาพยาบาล ค่าสินไหมอื่นๆ กว่าจะได้เงินคืนเหนื่อยค่ะ เสียเวลาไม่คุ้มค่ะ แต่ถ้าเราไม่เอาเรื่องมานะมันเคยตัว แล้วก็ไปทำกับคนอื่นอีก ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ลูกค้าคิดถึงเรานะคะ เวลาต้องการความรู้นะและต้องการความช่วยเหลือ พี่จิ๋มภูมิใจค่ะ ที่ให้บริการลูกค้า ลูกค้าเราไม่เสียเปรียบค่ะ เคลมได้มาก พี่จิ๋มยินดีให้บริการนะคะ